สวัสดีค่ะ พบกับรายการคู่หูรีวิวรถกับเก๋ๆผู้เก่าผู้เดิมเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะเกยืนอยู่กับรถโตใหม่นะคะนั่นก็คือรถเกี่ยวนวดข้าว DC หนึ่งสองศูนย์ X Cabin หรือเฮาเอิ้นว่าตู้แอร์นั่นเองนะคะ พี่น้องคะและที่สำคัญนะคะเป็นคันแรกของโลกอยู่ที่คูโบต้ามหาสารคามนะคะ พี่น้องซึ่งมื้อนี้นะคะเก๋ๆจะมารีวิวจุดเด่นนะคะที่มาพร้อมกับตัว DC หนึ่งสองศูนย์ X Cabin นะคะว่ามีจุดเด่นตรงใดแน่ที่เพิ่มเติมนะคะ อันดับแรกนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปวิดีโอรีวิวนี้ในเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับราคาตัวรถนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ พี่น้องคะและต่อไปนี้เก๋ๆจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่าจุดเด่นนะคะของตัว DC หนึ่งสองศูนย์ X Cabin นะคะ มีจุดเด่นตรงใดแน่พร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
จุดที่หนึ่งนะคะมาพร้อมกับฟิล์มกรองแสงเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์รอบตัวรถป้องกันความร้อนซอยถนอมสายตา และก็สำหรับจุดที่สองนะคะมาพร้อมกับระบบเป่าฝุ่นอัตโนมัติ บริเวณคอยร้อนสะดวกสบายบ่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปเป่าฝุ่นและก็สำหรับจุดที่สามนะคะมาพร้อมกับบันไดขึ้นรถลงรถเนื่องจาก DC หนึ่งสองศูนย์ X Cabin นะคะมีความสูงนะคะเพิ่มความสะดวกสบายให้พ่อแม่พี่น้องในการขึ้นรถลงรถและก็สามารถที่จะพับเก็บได้ในขณะที่เฮาบ่ได้ใช้งานเนาะค่ะเนาะและก็สำหรับจุดที่สี่นะคะเปิดประตูเข้าไปในผู้ขับขี่กว้างขวางนะคะมาพร้อมกับชุดคลุมหนังกันความร้อนบริเวณโดยรอบคนขับกันความร้อนจากเครื่องยนต์นะคะและก็ลดเสียงรบกวนจากภายนอกขณะทำงานได้ดีนะคะและก็สำหรับจุดที่ห้าก็คือเบาะนั่งแบบใหม่นุ่มขึ้นปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ระยะการปรับได้สูงสุด หกสิบมิลลิเมตรและก็สำหรับจุดที่หกนะคะมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแอร์คอมเพรสเซอร์ใหญ่ สองหมื่น บี ที ยู พร้อมหัวจ่ายลมจำนวน สี่ จุด ปรับทิศทางลมได้ สามร้อยหกสิบ องศา และก็สำหรับจุดที่เจ็ดนะคะมาพร้อมกับคัดคายเข่าในตู้โดยสารซอยให้ทำงานได้สะดวกสบายจากภายในห้องโดยสาร และจุดที่แปดสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องโดยสารบ่ว่าสิเป็นจุดว่างแก้วน้ำสามารถว่างขวดน้ำขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรได้และก็จุดชาร์จ ยู เอส บี สำหรับโทรศัพท์มือถือก็มีจุดติดตั้งถังดับเพลิงขนาด หนึ่ง กิโลกรัมนะคะก็คือเพิ่มความปลอดภัยให้พี่น้องเพิ่มขึ้น และก็สำหรับจุดที่เก้านะคะเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานด้วยระบบเกียร์เป็นไฟฟ้ามีเกียร์ low และก็เกียร์ high ซอยให้เฮ็ดงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็สำหรับจุดที่สิบ จุดสุดท้ายนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังทัศนวิสัยกว้างมุมมอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา สามารถปรับขึ้นลงได้สูงสุด ยี่สิบ องศา และก็มาพร้อมกับจอแสดงภาพภายในห้องโดยสารขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถเกี่ยวนวดข้าว DC หนึ่งสองศูนย์ X Cabin นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สอบถามได้เพิ่มเติมนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมและโปรโมชั่นต่างๆนะคะพี่น้องหรือนะคะอยาก เบิ่งรายละเอียดนะคะช่องทางออนไลน์นะคะหรือติดต่อสอบถามช่องทางออนไลน์นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็น Facebook คูโบต้ามหาสารคามนะคะ TikTok คูโบต้าสารคาม YouTube คูโบต้ามหาสารคาม ไลน์ แอด แอด คูโบต้า ดอท เค เอส เค นะคะพี่น้องสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะหรือเดินทางมาเบิงตัวรถนะคะอยู่ที่คูโบต้ามหาสารคามได้ทั้งห้าสาขานะคะบ่ว่าสิเป็นสาขาเมืองมหาสารคามสาขาวาปีปทุมสาขาพยัคฆภูมิพิสัยสาขาเชียงยืนหรือสาขาโกสุมพิสัยนะคะพี่น้องใกล้สาขาใดสะดวกสาขาใดสามารถเข้ามาใส่บริการได้นะคะพี่น้องคะอ่ะโอเคสำหรับนะคะคลิปรีวิวนะคะรถโตใหม่นะคะ DC หนึ่งสองศูนย์ X Cabin ก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอหน้าเก๋ๆจะมารีวิวสินค้าตัวใดคอยติดตามนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ